ทองไทยขยับลดหลังเงินบาทเริ่มแข็งค่า ส่วน gold spot พักตัวใต้ 2,000 ดอลลาร์ รอดูผลการสู้รบและผลการประชุมธนาคารกลางสำคัญ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร 31 ตุลาคมก็เข้าสู่วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยเช้านี้ราคาขายออกทองคำแท่ง 90.5 ที่สมาคมค้าทองคำประกาศออกมาราคาแรกอยู่ที่ 34,000 บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 33,900 บาท คำนวณจากเงินบาทที่ 35.99 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,500 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,291.36 บาทนะครับ ทั้งนี้ชายนิ่งโก bullion มองว่าเงินบาทแข็งค่ามากขึ้นหลังหลุด 36 บาทต่อดอลลาร์ กดดันราคาทองคำไทยค่อยๆซึมลงประกอบกับการช่วงย่อตัวของราคา gold spot หลังเปิด gap กระโดดลงมาทำให้โอกาสยังซึมลงต่อได้ การย่อตัวเข้าซื้อจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นไม่เน้นสะสมชายหนึ่งโกให้แนวต้านราคาทองคำได้ที่ 33,980 แล้วก็ 34,060 บาท ขณะที่แนวรับอยู่ที่ 33,750 แล้วก็ 33,600 บาท ขณะที่ราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลง 10 ดอลลาร์นะครับมาปิดตลาดที่ 1,996 ดอลลาร์ แต่ราคา gold spot ยังได้แรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง หลังกองทัพอิสราเอลได้เคลื่อนกำลังพลและรถถังเข้าโจมตีพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นการโจมตีต่อเนื่องหลังจากการเปิดฉากปฏิบัติการภาคพื้นดินในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้านนายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลปฏิเสธแรงกดดันจากนานาชาติในการหยุดยิงกลุ่มฮามาสและปฏิเสธข้อเรียกร้องให้ตนเองลาออกนะครับขณะที่กองกำลังอิสราเอลก็มีการปะทะกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ข้ามชายแดนเลบานอนสหประชาชาติเตือนว่าความขัดแย้งกำลังลุกลามไปยังซีเรียและยังคงเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำส่วนประเด็นอื่นๆที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นักลงทุนจับตาการประชุมของธนาคารกลางหลายแห่งนะครับเริ่มจากธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ที่ประชุมในวันนี้ตามมาด้วยธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในคืนวันที่ 31 ตุลาคมต่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ธนาคารอังกฤษในวันที่ 2 พฤศจิกายนนอกจากนั้นนักลงทุนยังรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐเดือนกันยายนนะครับที่จะประกาศในวันศุกร์นี้ด้วยเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางออสเตรเลียมองว่าภาพรวมใหญ่ของตลาดทองคำยังคงเคลื่อนไหวในแนวโน้มขาขึ้นเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันอยู่ที่ 1,979 ดอลลาร์ยังทำ slope เป็นบวกนะครับแล้วก็ตัดเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันแล้วก็ 200 วันในทิศทางขาขึ้นอยู่แนวโน้มยังเป็นฝั่ง uptrend ฝั่ง buy ยังได้เปรียบตลาดในช่วงนี้แต่ก็ให้ระวังแรงเทขายจากสัญญาณ oversold ใน RSI นะครับที่เข้าเขตซื้อสูงแล้วอาจจะทำให้ราคาเกิดแรงเทขายตามมาผู้ที่มีสถานะซื้อ buy แนะรอทยอยปิดนะครับผู้รอย่อซื้อควรตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยออสซิลิสให้แนวรับที่ 1,990 และ 1,976 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,010 แล้วก็ 2,020 ดอลลาร์ด้าน SCG Gold มองว่าราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงทรงตัวออกไปทางอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับเพราะกังวลประธานเฟดที่ขู่ว่าจะสู้เงินเฟ้อต่อนักลงทุนรอช่วงดึกคืนวันพรุ่งนี้นะครับเฟดจะมีคำตอบให้แล้วก็เมื่อมาดูทางเทคนิคราคา gold spot เหมือนจะพักเหนื่อยรอผลประชุมเฟดและความคืบหน้าของสงครามว่าจะออกไปทางใดหากราคายังยืนเหนือ 2,000 ดอลลาร์ได้ชัดก็พร้อมที่จะไปต่อที่ 2,020 2,050 แล้วก็ 2,070 ถึง 2,085 ดอลลาร์กรณีที่ gold spot ปิดตัวต่ำกว่า 1,990 ดอลลาร์แสดงว่าพักฐานรอผลประชุมเฟดและข่าวสงครามซึ่งน่าจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเล่นสั้นนะครับโดย SCG Gold ให้รับราคาทองคำ spot ไว้ที่ 1,980 แล้วก็ 1,960 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,050 แล้วก็ 2,080 ดอลลาร์ขณะที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ 1,987 แล้วก็ 1,980 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,600 แล้วก็ 2,012 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่ ARR Gold Trading มองว่าราคาทองคำเกิดการแกว่งตัวกรอบแคบออกไปทางด้านข้างนะครับโดยมีแนวรับสำคัญที่ 1,990 ดอลลาร์หากสามารถยืนอยู่เหนือแนวนี้ได้ในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็มีโอกาสขึ้นไปต่อได้โดยพิจารณาตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 1,980 ดอลลาร์ ARR Gold Trading ให้แนวรับรายวันที่ 1,990 1,980 แล้วก็ 1,970 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,010 2,020 แล้วก็ 2,030 ดอลลาร์อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์จากบริษัทค้าทองคำในเมืองไทยนะครับมาดูมุมมองกันว่าช่วงนี้ระหว่างที่เราสัญญาณอะไรหลายๆอย่างเราควรจะมีการปรับกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับถ้าชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround แล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ